สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับ อะไร
มา
เป็นอะไรกัน
เขาชอบครับเขาเฮท่านไง
ชอบแล้วเอทำไม
เขาชอบเขาชอบท่านไงครับผม
อะไรวะ ยังไงก็ไม่ออกนะยี่สิบสามนี่ยังไงก็ไม่ออกนะวันนะ
ยี่สิบสามนี่ท่านหมดวาระแล้วนะครับ
แล้วหมดวาระหาอะไรมันเป็นข่าวเลยหา
มันไม่ใช่ข่าวเลยครับท่านหมดวาระแล้วจริงๆยี่สิบสามนี่ท่านต้องออกนะครับผม
ขอบคุณครับประเทศไทยมั่นคงประเทศชาติมั่งคั่ง
ถูกต้องครับ
นะอยากให้ทุกคนรักสามัคคีกัน
ถูกครับ
อย่างที่เขาว่า
ว่ายังไงครับ
สามัคคีคือพัง
พลังครับ พลัง
ขอโทษ
โอ้โหตอนนี้ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวไง
ราคาหมูแพงมากเลยฮะ
แดงแล้วไง
มันไม่ไหวอะเนี่ย
แดงยืนดิสัตว์
แต่ น้ำมันรถน้ำมันรถนี่ตอนนี้แพงมาก
แล้วทำไมอ่ะ
มันไม่ไหวที่ขับไม่ได้แล้ว
จักรยานไม่มีปั่นไง ไอ้หาอะไรนักหนาวะ
ผมเห็นท่านชอบทำบัตรนู้นแจกทำบัตรนี้แจกล่าสุดล่าสุดท่านทำบัตรอะไรไป
แล้วยังไง นี่ไงบัตรคนจนได้หรือยัง
เขาได้หมดแล้ว
ก็ได้หมดแล้วบัตรคนจน
แล้วปีหน้าท่านมีโครงการไหม
ผมสัญญาครับ
ครับผม
ปีหน้าผมจะทำแน่นอน
ทำบัตรอะไรฮะ
บัตรขอทาน
บัตร มีสโลแกนไหม
หนึ่งขันหนึ่งสะพานลอย คู่กับลำบลหนึ่งตลิ่งชัน ไม่มีอะไรมากมายครับเอาหายไปไหนหมด
อยู่ที่ ท่านครับ
แล้วทำไมแล้ว
ยี่สิบสามนี่ท่านจะอยู่หรือจะไปเอาให้แน่
ทำไมเขาทิ้งยังไงล่ะฮะ สรุปจะเทคิวงานผมใช่ไหมครับ
ไม่มีใครเทท่านหรอกครับ
แล้วไง
ท่านครับ
แล้วไง
ยี่สิบสามต้องออกแล้วใกล้เลือกตั้งแล้ว
ออกแล้ว ใครจะออกไงว่า
ขอเสียงดีกว่า
ขอเสียงนะ
ขอเสียงหน่อย
นะก็ผมไม่มีอะไรมากมายผมคิดว่าทุกคนต้องรักผมใครอยากให้ผมเป็นนายกต่อขอเสียงหน่อยครับ โอ้ยเหี้ยงานเลิกแล้ว
ยัง